จอมเทพโอสถตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามไม่ซื้อ ข้าได้กลิ่น Ye Yuan ชี้ไปที่จมูกของตนและกล่าวออกมา แต่น้ำหมอกจางมันไม่มีกลิ่น แล้วเจ้าได้กลิ่นได้อย่างไร นางเฟิงชีหลัวถามอย่างประหลาดใจ แม้น้ำหมอกจางจะไม่มีกลิ่น แต่เมื่อนำไปผสมกับสมุนไพรมันจะเกิดกลิ่นที่หอมอ่อนๆออกมา Ye Yuan กล่าว แต่จุดที่พ่อค้าเขายืนมันอยู่ไกลจากตรงนี้อย่างมาก เจ้ามีจมูกแบบสุนัขหรืออย่างไร นางเฟิงชีหลัวรู้สึกตกตะลึงเข้าไปใหญ่ Ye Yuan กรอกตาไปมาและไม่รู้จะกล่าวอะไรต่อ เมื่อได้ยินนางเปรียบเทียบกับอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง นี่เป็นความสามารถที่มาจากประสบการณ์ล้วนๆ Ye Yuan กล่าวพร้อมยิ้มแยงๆ สัญชาตญาณในด้านโอสถมันได้ถูกฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ของ Ye Yuan หลังจากที่สั่งสมประสบการณ์มานับร้อยปี สมุนไพรแทบทุกชนิดบนโลกไม่มีอะไรที่เขาจะไม่ทราบ จะบอกว่ารู้ได้จากกลิ่นก็ไม่เชิง มันควรจะเป็นการรับรู้ได้จากสัญชาตญาณของคนที่กินนอนกับสิ่งเหล่านี้มาชั่วชีวิต ถึงจะถูกต้องที่สุด หลังจากเหตุการณ์ล่าสุด หนานเฟิงชีหลัวจึงไม่ได้มีข้อกังขาในตัวของ Ye Yuan สหายหนุ่มคนนี้ หากมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโอสถหรือสมุนไพร การวิเคราะห์และคาดการณ์ของเขามักจะถูกต้องเสมอ เขาไม่เคยพลาดเลยแม้สักครั้ง เมื่อเขากล่าวว่าโอสถเหล่านี้เป็นของปลอม แสดงว่ามันต้องเป็นของปลอมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ที่นางเฟิงชีหลัวอยู่กับ Ye Yuan ในป่าแห่งนี้ มันไม่เคยมีสักครั้งเลยที่นางจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องโอสถสมุนไพร ทุกคนต่างรู้ดีว่าโอสถเหล่านี้มันสำคัญมากเพียงใดสำหรับการเดินทางไกลเช่นนี้ แต่เมื่ออยู่กับ Ye Yuan เช่นนี้ ไม่ว่านางจะเดินทางต่อไกลเพียงใด นางก็ไม่กังวลเลย ตั้งแต่ที่เข้ามายังป่าปิดชีพ นับวันหนานเฟิงชีหลัวก็ยิ่งสนใจในตัว Ye Yuan มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งนางไม่เข้าใจ Ye Yuan มากเท่าไหร่ นางก็ยิ่งอยากจะเข้าใจ Ye Yuan มากขึ้นเท่านั้น ความรู้สึกเช่นนี้มันคืออะไรกันแน่ ในขณะที่ Ye Yuan และหนานเฟิงชีหลัวพูดคุยกันอยู่ แต่จู่ๆพ่อค้าโอสถคนนั้นดูจะเกิดปัญหาขึ้น พี่ชาย ท่านไม่ซื้อโอสถเหล่านี้บ้างหรือ ในยามวิกฤต โอสถเหล่านี้จะช่วยชีวิตของท่านได้ โอสถของข้าคือโอสถจากคฤหาสน์ดวงดาว จึงรับประกันได้เลยว่าประสิทธิภาพของโอสถเหล่านี้เป็นโอสถที่วิเศษอย่างมาก หลังจากที่พ่อค้าโอสถยุ่งกับเหล่านักล่าสัตว์อสูรที่ลุมล้อมอยู่พักหนึ่ง เขาก็เดินตระเวนจนมาเจอกับนักล่าสัตว์อสูรคนหนึ่งที่ดูเลือดเย็นไม่น้อย Ye Yuan สังเกตนักล่าสัตว์อสูรคนนี้อยู่ชั่วครู่หนึ่งแล้ว เมื่อนักล่าสัตว์อสูรคนอื่นๆแห่เข้าไปซื้อโอสถจากพ่อค้าคนนั้น เขาคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่สนใจ เขากลับเดินออกห่างจากบริเวณกลุ่มคนเล็กๆประมาณ สามถึงสี่ คน ไม่ซื้อ ชายผู้เย็นชาตอบกลับไปเบาๆเพียงสองคำ พี่ชาย โอสถเหล่านี้ล้วนเป็นโอสถคุณภาพสูงทั้งสิ้น ท่านก็รู้ดีว่าโอสถจากคฤหาสน์ดวงดาวมันเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเพียงใด มันคือโอสถที่ดีที่สุดในรัฐชิน พ่อค้าโอสถยังคงตื้อชายคนนั้นด้วยการกล่าวถึงจุดเด่นที่เป็นถึงโอสถจากคฤหาสน์ดวงดาวซ้ำไปซ้ำมา เมื่อได้ยินพ่อค้ากล่าวสรรเสริญโอสถจากคฤหาสน์ดวงดาว เกินจริง Ye Yuan ก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่ Ye Yuan ก็เข้าใจดีว่าสำหรับธุรกิจ การทำธุรกิจการตอกไข่ใส่สีเช่นนี้ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แถมตอนนี้มันก็ไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องมาโมโหอีกด้วย หลังจากที่ชายคนนั้นใจเย็นฟังพ่อค้าอวดอ้างอยู่นาน เขาก็กล่าวสั้นๆอีกครั้งว่า ไม่ซื้อ บอกข้าทีพี่ชาย เพราะเหตุใดกัน พ่อค้าโอสถถามอย่างท้อแท้ ชายคนนั้นมองไปยังเขาและกล่าวว่า ข้าจะซื้อโอสถจากหอโอสถเท่านั้น และไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากนี้ เมื่อเขาได้ยินชายคนนี้กล่าว เขาจึงกล่าวตอบอย่างไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ว่า พี่ชาย ข้าไม่ได้จะก้าวล่วงเกินท่านหรอก แต่ว่าหอโอสถกำลังจะปิดตัวลง ข้าก็เห็นกับตา เมื่อดึงเดือนก่อน หอโอสถมันร้าง จนผู้คนต่างก็คิดว่ามันจะต้องใกล้ปิดตัวลงแล้วเป็นแน่ และหากเป็นเช่นนั้นจริง ท่านจะทำอย่างไรต่อไป มันจะเป็นไปได้หรือที่ท่านจะใช้ชีวิตต่อโดยไม่ใช้โอสถเลย ชายผู้เย็นชาเหลือบมองพ่อค้าและตอบกลับไปว่า หอโอสถไม่มีทางปิดตัวลงแน่นอน แต่ขณะนี้ท่านเย่ไม่ต่างอะไรจากมังกรจำศีลที่รอวันตื่น ทันทีที่เขาออกมาจากการเก็บตัว หอโอสถจะกลับมาพังงาดอีกครั้งเป็นแน่ เหลวไหล ไม่มีทาง ไม่มีใครรู้ว่าหอโอสถจะแก้ไขสถานการณ์ในปัจจุบันได้อย่างไร แม้จะแก้ไขได้ แล้วมันอีกนานเพียงใดกัน กลับกันคฤหาสน์ดวงดาวได้กลายเป็นใหญ่แทนแล้วโอสถเหล่านี้คือโอสถผสานแก่นแท้ ชื่อเสียงของคฤหาสน์ดวงดาวได้ครอบคลุมไปทั่วตลาดของรัฐชินเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้ ในอนาคตตลาดโอสถรัฐชินจะถูกผูกขาดโดยคฤหาสน์ดวงดาวอย่างแน่นอน นอกจากนี้ท่านหวังยังเหนือฝ่าท่านเย่ฮานในด้านอาณาจักรการเพาะปลูก ยอมรับเสียทีเถิดว่ายุคของหอโอสถได้จบลงแล้ว ชายผู้เย็นชาได้แสยะยิ้มและหัวเราะอย่างเย็นชาออกมาเบาๆ แล้วยังไงคฤหาสน์ดวงดาวแอบทำเรื่องสกปรกไว้เบื้องหลังอยู่มากมาย แต่กลับกันในยามที่เจ็บป่วย หอโอสถของท่านเย่ต่างดูแลรักษาคนเราด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์เสมอมา ในฐานะนักล่าสัตว์อสูรของพวกเรา เรานับถือเขาเฉกเช่นพี่น้อง ข้าเชื่อว่าสวรรค์มีตา สักวันกรรมจะตามสนองคฤหาสน์ดวงดาวเป็นแน่ หลังจากที่ชายคนนี้กล่าวจบ สีหน้าของเหล่าผู้คนที่ซื้อโอสถจากพ่อค้าก็แปรเปลี่ยนไปด้วยความเศร้าอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพราะส่วนใหญ่พวกเขาต่างก็เคยเป็นลูกค้าประจำของหอโอสถ แต่พวกเขาต่างก็คิดว่าหอโอสถได้ปิดตัวลงไปแล้วเป็นแน่ จึงหันมาอุดหนุนโอสถจากคฤหาสน์ดวงดาวแทน ฮึ โง่เง่าแท้จริง ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ หากอนาคตเจ้ามาซื้อของจากโอสถของข้า ข้าก็จะไม่มีวันขายเจ้า เมื่อกล่าวเสร็จ เขาก็สะบัดแขนเสื้อออกด้วยความไม่พอใจและหันหลังกลับทันที ชายผู้เย็นชาไม่ได้สนใจแต่อย่างใด พร้อมกับนั่งลงบนพื้นดิน ดูเหมือนว่าพ่อค้าโอสถคนนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากอะไรเท่าไหร่ เขาก็ยังคงเดินขายโอสถต่อไปเรื่อยๆ เพียงแค่ว่าหลังจากที่ชายคนนั้นโวยวาย ลูกค้าเขาก็ลดลงอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด ชายผู้เย็นชาจ้องตามหลังพ่อค้าโอสถอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจอย่างเย็นชาออกมา แต่จู่ๆอย่างกับว่าตัวของเขาได้ยินเสียงจากพระเจ้า จากนั้นเขาก็ลุกพรวดขึ้นพร้อมตะโกนว่า ทุกคนอย่าซื้อโอสถจากพ่อค้าคนนั้น โอสถเหล่านั้นล้วนเป็นโอสถของปลอมทั้งสิ้น พ่อค้าบ้าคนนั้นกำลังโกงพวกเรา ชายผู้เย็นชาตะโกนลั่นออกมา เมื่อได้ยินเสียงตะโกนเช่นนี้ พ่อค้าโอสถก็เข่าแทบจะทรุดลงอย่างไร้เรี่ยวแรง สิ่งที่ตามมาก็คือสายตาจำนวนมากต่างจับจ้องมาที่ตัวเขา พ่อค้าโอสถตื่นตระหนกอย่างมาก พร้อมกับรู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน แต่ต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ เขาจึงต้องรักษาภาพพจน์เอาไว้ หากเจ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เจ้าก็ไม่ควรมาใส่ร้ายตัวข้าเช่นนี้ เหตุใดจู่ๆท่านถึงพาลใส่ข้า อย่าคิดละว่าจะทำอะไรข้าได้ง่ายๆ โอสถเหล่านี้มีสัญลักษณ์ของคฤหาสน์โอสถติดอยู่ ดังนั้นโอสถเหล่านี้มันเป็นของแท้อย่างแน่นอน นี่เจ้ากล้าทำให้ชื่อเสียงของคฤหาสน์ดวงดาวมัวหมองได้อย่างไรกัน ชายผู้เย็นชาเผยรอยยิ้มอันเลือดเย็นออกมาและกล่าวว่า มันก็จริงที่โอสถเหล่านี้มาจากคฤหาสน์ดวงดาว แต่ใช่ว่าโอสถที่หลอมโดยคฤหาสน์ดวงดาวจะไม่มีข้อบกพร่อง ข้อบกพร่องอะไรพูดมา หากเจ้ากล่าวโดยหาไร้ซึ่งเหตุผล หลังจากที่ข้ากลับไป ข้าจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับทางคฤหาสน์ดวงดาว พ่อค้าโอสถขู่ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคฤหาสน์ดวงดาวได้เรืองอำนาจอย่างมากในรัฐฉิน ส่วนอีกด้านหนึ่งชื่อเสียงของหอโอสถกลับค่อยๆจางลงไปแทบจะไร้ซึ่งตัวตนแล้ว พ่อค้าที่ขายโอสถของคฤหาสน์ดวงดาวคนนี้ เขามีความผูกพันไม่น้อยเลยกับคฤหาสน์ดวงดาว ชายผู้เย็นชายังคงนิ่งและไม่ได้กระวนกระวายแต่อย่างใด เขาเพียงแค่ยิ้มและกล่าวว่า ข้าเกรงว่าประสิทธิภาพของโอสถเหล่านี้คงจะไม่ถึงครึ่งของโอสถที่แท้จริงเลยด้วยซ้ำ เจ้ามีจุดประสงค์อันใดกันถึงจะใช้โอสถปลอมเหล่านี้หลอกขายทุกคน เมื่อเขากล่าวเช่นนี้ สีหน้าของทุกคนก็แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง แม้ว่าโอสถเหล่านี้จะไม่เต็มประสิทธิภาพ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่หากอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน มันอาจจะฆ่าพวกเขาได้เลย ตัวอย่างเช่น โอสถฟื้นคืนร่างกายระดับสอง หลังจากที่กลืนโอสถที่ไม่เต็มประสิทธิภาพลงไป หากอยู่ในสถานการณ์หนีตาย พวกเขาอาจจะฟื้นพลังได้ไม่เพียงพอต่อการหลบหนี และหากเป็นเช่นนี้ คิดว่าพวกเขาจะรอดกลับมาได้หรือไม่ เมื่อได้ยินชายผู้เย็นชากล่าว พ่อค้าโอสถก็ยิ้มอย่างสนุกสนานและกล่าวว่า หากเจ้าบอกว่าโอสถของข้าด้อยประสิทธิภาพ แล้วเหตุใดถึงไม่ให้ทุกคนในที่แห่งนี้ทดสอบมันดูล่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลองเคลื่อนไหวสักกระบวนท่า เมื่อเห็นพ่อค้าที่เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจเช่นนี้ จิตใจของชายผู้เย็นชาก็เริ่มลังเล เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาจะตกหลุมพรางของคนคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว คนที่บอกว่าตัวของเขาได้รับความเมตตาจากท่านเย่แห่งหอโอสถ จึงเป็นเหตุว่าทำไมเขาจึงต้องจะเปิดโปงเรื่องนี้ เป็นไปได้ไหมว่าตัวของเขาเองกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในขณะที่พ่อค้ากล่าว เขาก็เดินตรงไปยังนักสู้อีกคนหนึ่งพร้อมยื่นโอสถให้ตรงหน้าและกล่าวเชื้อเชิญให้ทดสอบด้วยความจริงใจ แถมพ่อค้าคนนี้ยังสัญญาอีกว่าหากเขายอมทดสอบ พ่อค้าคนนี้ก็จะมอบโอสถฟื้นคืนร่างระดับสองอีกห้าเม็ดโดยไม่เสียเงินเลยแม้สักแดงเดียว ในขณะนี้นักสู้ที่ถูกเชื้อเชิญดูลังเลใจไม่น้อยเลย แต่หลังจากที่ไตร่ตรองแล้ว โอสถด้อยประสิทธิภาพเหล่านี้คงไม่มีผลกระทบต่อชีวิต เขาก็พยักหน้าพร้อมกับรับโอสถจากมือพ่อค้าทันที ทุกคนคนเห็นกันแล้วว่าพี่ชายที่ปฏิเสธการซื้อโอสถจากข้าในขณะนี้เขาได้ใส่ร้ายป้ายสีข้าคนนี้ ดังนั้นเมื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของข้า ข้าจึงเชื้อเชิญให้พี่ชายท่านนี้ทดสอบโอสถ หวังว่าพวกท่านจะไม่มีปัญหากันใช่หรือไม่ หลังจากที่พ่อค้าโอสถกล่าวจบ จู่ๆก็มีใครบางคนส่งกระแสจิตมาอย่างนักสู้คนที่กำลังจะเตรียมทดสอบ หลินเฟย เจ้าไม่ได้เป็นพวกเดียวกับพ่อค้านั่นใช่หรือไม่ พวกเดียวอาม่าเจ้าสิ ข้าลินเฟยทำอาชีพนักล่าสัตว์อสูรมาหลายต่อหลายปีแล้ว ดังนั้นจะมีใครบ้างที่ไม่รู้จักข้า แต่หากเจ้ายังคงไม่มั่นใจ เจ้าก็ลองมาทดสอบด้วยตนเองเลยสิ ลินเฟยกล่าวออกไปด้วยความคิดกับคนคนนั้น <laughs> พวกเราเชื่อใจเจ้า เอาละรีบทดสอบและรีบบอกมาว่าเจ้ารู้สึกยังไงบ้าง ไม่ต้องกังวล ผู้คนจำนวนมากกำลังเฝ้ามองข้าอยู่ ดังนั้นข้าจะเล่นตุกติกต่อหน้าพวกเจ้าได้อย่างไร หลังจากนั้นหลินเฟยก็ไม่รอช้านำโอสถฟื้นคืนร่างกายระดับสองในมือเทใส่ปาก และกลืนลงไปอย่างไม่ลังเล หลังจากที่กลืนโอสถเหล่านี้ลงไปหลินเฟยก็ทำการนั่งสมาธิเพื่อดูดซับฤทธิ์ของมัน ทุกคนต่างก็เฝ้าดูการทำของหลินเฟย โดยเฉพาะผู้ชายที่เย็นชาที่ดูร้อนรนเป็นพิเศษ แม้สีหน้าของเขาจะยังคงเย็นชา แต่ลึกๆเขาก็ใจร้อนตั้งแต่เริ่มแล้ว ในขณะนี้ชายผู้เย็นชาเป็นกังวลและรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยที่ถูกเสียงบางเสียงกระตุ้นอย่างง่ายดาย แต่เพื่อตอบแทนบุญคุณของเย่ฮาน แม้เขาจะเสียหน้าเพียงใดเขาก็ยอม หากย้อนกลับไป ชายผู้เย็นชาคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังจะตาย แต่ตอนนั้นเขาไม่มีเงินเลยแม้สักแดงเดียว พอไปคฤหาสน์ดวงดาวเขาก็ถูกไล่กลับไป แต่เย่ฮานกลับรักษาให้เขาโดยไม่คิดเงินเลยสักนิด บุญคุณในครั้งนั้น แม้จะเสียหน้าจนไม่เหลือชิ้นดี เขาก็ยอมที่จะตอบแทนอย่างไม่ลังเล ดังนั้นเพียงแค่เขาได้ยินเสียงปริศนาที่แล่นเข้ามาในหัว เขาก็ลุกขึ้นเพื่อเปิดโปงอย่างไม่ลังเล ในกรณีที่แย่ที่สุด เขาก็แค่เสียหน้าอย่างหนักเพียงแค่ครั้งเดียว พร้อมกับชวดสมบัติไป ซึ่งตัวของเขาเองก็ไม่ได้ต้องการสมบัติที่อยู่ในที่นี้อะไรเลยขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่หากสิ่งที่เป็นเสียงปริศนากล่าวมา มันเป็นความจริงขึ้นมา ชื่อเสียงของคฤหาสน์ดวงดาวได้ป่นปี้ไม่น้อยอย่างแน่นอน และมันยังสร้างโอกาสให้หอโอสถกลับขึ้นมาจากวิกฤตอีกครั้งด้วย เขายินดีที่จะเดิมพัน Ye Yuan เหตุใดชายที่หน้าตาดุดุคนนั้นถึงได้ทราบว่าโอสถเหล่านั้นเป็นของปลอม หรือบางทีฝีมือของชายคนนั้นอาจจะอยู่ในระดับเดียวกับเจ้า หนานเฟิงชีหลัวไม่อาจจะมองข้ามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้เลย เมื่อนางเฝ้าดูสักพักก่อนที่จะเอ่ยปากถาม Ye Yuan ด้วยความสงสัย Ye Yuan ยิ้มและกล่าวว่า ข้าบอกเขาเอง ข้าคิดไปแล้วว่าจะต้องเป็นฝีมือของเจ้า แต่เหตุใดเขาถึงเชื่อฟังเจ้ากันทั้งๆที่เจ้าเป็นคนแปลกหน้าแท้ๆ เพียงแค่ทดสอบเขาเล็กน้อย แต่ไม่คิดว่าเขาจะลุกขึ้นทำจริงๆ อืม ข้าคงต้องหาทางจัดการพวกนั้นกับพ่อข้าสักหน่อยแล้ว
นี่เป็นเวลาที่
หลังจากออกกลับจะต้องปกป้องคนของเราแล้ว
ตระกูลเย่ไป
แล้ววันนี้ก็เป็นก้าวแรกที่จะโค่นล้มคฤหาสน์ดวงดาว Ye Yuan กล่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง นี่เจ้า อย่าบอกนะว่า หนานเฟิงชีหลัวที่ได้ยินดังนั้นท่าทางของนางก็ดูแย่ลงอย่างมาก Ye Yuan เพียงแค่ยิ้มและกล่าวต่อว่า เจ้าอย่ากังวลไป ข้ากับท่านพ่อข้าไม่ใช่พวกที่ใฝ่ในอำนาจ ที่ข้าต้องการทำเช่นนี้ ก็เพื่อความปลอดภัยของตระกูลตนเองเท่านั้น แต่หากถึงวันนั้นจักรพรรดิอย่างท่านพ่อของเจ้าไม่สามารถนิ่งนอนใจกับปัญหานี้ได้ ในอนาคตข้าและท่านพ่อจะเป็นฝ่ายออกไปจากรัฐฉินเอง ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ต้องการเช่นนั้น ข้าจะพยายามสุดความสามารถเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นแน่นอน Ye Yuan เพียงแค่ยิ้มออกมา แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อไป เขารู้ดีว่าหนานเฟิงอี้เกรงใจในอำนาจของตระกูลซูและตระกูลหวังเพียงใด จึงเป็นเหตุได้ว่าพวกเขาแอบผลักดันพ่อของเขาอย่างเย่ฮานขึ้นเป็นคนที่ขาดอำนาจ แต่ก็ไม่ว่ายังไง อย่างแรกเขาจะต้องโค่นล้มตระกูลหวังให้เสียก่อน และสำหรับตระกูลซู อย่างน้อยซูยู่ไปและซูยู่หลินเพียงแค่สองคนนี้ Ye Yuan ไม่มีทางปล่อยเอาไว้แน่ ดังนั้นหาก Ye Yuan ทำสำเร็จ ตระกูลเย่จะกลายเป็นผู้ที่ผูกขาดทางด้านโอสถของรัฐฉินทันที และหากเป็นเช่นนี้ หนานเฟิงอี้จะนิ่งนอนใจหรือไม่ หนานเฟิงชีหลัวยังเป็นเพียงหญิงสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง เว้นเสียแต่นางก้าวเข้าสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาได้ หากเป็นเช่นนั้นคำกล่าวของนางจะมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างมาก ในขณะนี้ หลินเฟยได้เสร็จสิ้นในการดูดซับฤทธิ์ของโอสถแล้ว เขาลืมตาขึ้นและกวาดสายตามองไปยังรอบข้าง หลินเฟยค่อยๆยืนขึ้นและกล่าวว่า โอสถเหล่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เดิมทีข้ามีพลังปราณเหลือเพียงห้าจากสิบส่วนเท่านั้น แต่ตอนนี้พลังปราณของข้าได้ฟื้นขึ้นถึงแปดส่วนด้วยกัน เมื่อหลินเฟยกล่าวจบพ่อค้าโอสถก็หันไปหาชายผู้เย็นชาด้วยใบหน้าอันยินดีและกล่าวว่า พี่ชาย เจ้ามีเจตนาอันใดกันแน่ ถึงจะมาใส่ร้ายข้าเช่นนี้ เว้นแต่เจ้าและพวกตระกูลเย่จะได้ร่วมมือกันเท่านั้น แต่เอาเถอะไม่ว่ายังไง แผนไร้สาระเช่นนี้ มันใช้เพื่อทำลายพวกคฤหาสน์ดวงดาวไม่ได้หรอก ในขณะเดียวกันเสียงปริศนาได้แล่นเข้าสู่ความคิดของชายผู้เย็นชาอีกครั้ง อย่าเพิ่งรีบร้อนไป เจ้าลองให้หลิงหลงเฟยใช้พลังปราณดูก่อนสิ เสียงปริศนาได้ดังขึ้นอีกครั้ง ในขณะนี้หัวใจของชายผู้เย็นชาวูบลงเล็กน้อย บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้ข้าเป็นเครื่องมือจริงๆใช่ไหม หลินเฟย เจ้าลองเคลื่อนไหวมาสักสองสามกระบวนท่าดู แล้วเจ้าจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพลังปราณได้ทันที ชายผู้เย็นชาได้ตะโกนขึ้นอีกครั้ง เมื่อพ่อค้าโอสถได้ยินเช่นนี้ สีหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความยินดีในคราแรกก็ได้หายไปทันที และในขณะนี้เขาก็โมโหอย่างมากเช่นกัน นี่เจ้าไร้สาระชิ้นดี เหตุผลก็เป็นที่จะจากกันแล้ว แล้วเหตุใดเจ้าจะดื้อดึงเช่นนี้อยู่ ข้าจะสั่งสอนเจ้าสักทีดีหรือไม่ หรือเจ้าเป็นหมอของหอโอสถกันแน่ ชายผู้เย็นชาเมินพ่อค้าโอสถพร้อมตะโกนไปบอกหลินเฟยว่า หลินเฟย เจ้าลองสักกระบวนท่าหนึ่ง มันก็เพียงพอในการพิสูจน์แล้ว หากโอสถเหล่านี้มันไม่ได้มีปัญหาจริงๆ ข้ายินดีที่จะมอบของมีค่าที่พวกเราล่ามาให้กับเจ้าทั้งหมด ชายผู้เย็นชาต้องการจะเสี่ยงกับทุกสิ่งที่เขามี ดังนั้นเขาจึงใช้ของที่มีค่าทั้งหมดที่ล่ามาได้วางเดิมพัน ในตอนนี้เขาจะต้องกลายมาเป็นนักต่อรองโดยปริยาย การแสดงออกของพ่อค้าเปลี่ยนไปทันทีเมื่อได้ยิน และก่อนที่เขาจะห้ามปรามอะไร เขาก็ได้ยินหลินเฟยหัวเราะขึ้นและกล่าวว่า ชื่อไคยง เจ้าพูดแล้วนะ เอาละ ข้าจะลองทดสอบอีกสักหนึ่งกระบวนท่าก็แล้วกัน ทันทีที่กล่าวเสร็จ เขาก็ปล่อยเพลงหมัดออกมาอยู่หลายครั้งอย่างไม่รีรอ แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่า หลังจากที่ปล่อยเพลงหมัดออกไปเพียงไม่กี่ครั้ง สีหน้าของหลินเฟยก็แปรเปลี่ยนไปแทบจะทันที นี่เจ้า โอสถเหล่านี้มันมีปัญหาจริงๆ จริงๆแล้วหลังจากที่ดูดซับโอสถลงไป ข้าจะต้องสามารถปล่อยเพลงหมัดออกไปได้รวดเร็วกว่าเดิมถึง สามถึงสี่ เท่า หลินเฟยโวยวายออกมา ใส่ร้ายกันชัดๆ โอสถของข้าน่ะ มันไม่มีปัญหาแต่อย่างใด พวกเจ้า พวกเจ้ามันต้องสมรู้ร่วมคิดกันแน่นอน พ่อค้ายังคงปากแข็งพร้อมกับปฏิเสธอย่างหัวชนฝา ไอ้ตาแกหลอกลวง ข้าลินเฟย ทำงานเป็นนักล่าสัตว์อสูรมาหลายต่อหลายปี ดังนั้นทุกคนในที่แห่งนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักข้า ไม่มีใครบอกเจ้าเลยหรือไง มาหลอกขายโอสถปลอมกับพวกข้ายังไม่พอ ยังจะกล่าวว่าข้าใส่ร้ายกับเจ้าอีกงั้นหรือ ไฟโทสะของลินเฟยโหมขึ้นมาทันทีพร้อมกับเรียกกลุ่มคนมาล้อมพ่อค้าโอสถคนนั้น พ่อค้าโอสถตกใจอย่างมาก แม้สัญชาตญาณจะบอกให้เขาวิ่งหนี แต่ล้อมรอบตัวของเขามีลักษณะเต็มไปด้วยนักล่าสัตว์อสูร แล้วเขาจะวิ่งหนีออกไปได้อย่างไร เด- เดี๋ยวก่อน ในขณะที่กลุ่มของหลินเฟยกำลังจะลงมือ ชื่อไข่ฟงก็ขัดขึ้น